มาแกะกล่องกันนะคะ อันนี้ก็มาเป็นแบบใบเสร็จนะคะ จากชาแนลเนาะ มีอะไรเนาะ โอเค มาดูกัน นะคะ มันเหนียวมาก แกะคาเมเลียไม่ออก โอเคนะ ว้าว โอเค มีเป็น care card นะคะ แกะออกมา เป็นแบบนี้นะ ทายได้ไหมเอ่ยว่าเป็นอะไรนะคะ โอ้ โอ้ เป็นถุงชาแนลนะ อู้ยออกมาก่อนดีกว่า เป็น care book ข้างหลังเนาะ ตามประสาชาแนลเห็นไหมเอ่ย ทายได้ไหมว่าเป็นอะไร เป็นของที่ไม่ได้ plan จะซื้อนะคะ แต่ว่าก็มองมองอยู่แต่ว่าไม่ได้คิดว่าอยากจะซื้อนะตอนนี้อะไรเงี้ยนะ แต่ไหนๆใบแรกมีปัญหานะคะ ก็เลือกอีกใบหนึ่งมาแล้วกันนะ โอ้ เห็นกันแล้วแหละว่าคืออะไร <laughs> สติกเกอร์อีกอันนึง โอเคแต่แต่แต่ นะคะ เป็นน้องมินิ reissue ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนก็เป็นสองสองสี่เนาะ แต่เขาเป็นหนึ่ง flap นะคะ มาดูกันนะ มีปัญหาอะไรไหมนี่ ใบนี้ไม่น่าจะแล้วนะ คุยกับคุณอลิสเลยว่าน้องเขาก็ยับมาตั้งแต่แรกแล้วคงไม่ยับกว่านี้แล้วนะคะ โอเค นะ ยังมีทุกอย่างยังมีนี่หมดเลย ค่ะเป็นแบบนี้ ก็ห่อมานะ ตัดข้างในให้นะคะ อุ้ย ตัวสติกเกอร์เขาเหมือนจะลอกนิดนึงว่าอะไร โอเคเป็นอย่างนี้นะ คิดว่าการ์ดน่าจะอยู่ข้างหลังนะโอเคถูกต้องครบ มีการ์ดอยู่ในซองโอเค นะคะเป็นการ์ดอย่างนี้นะอยู่ข้างในนะคะ เป็นน้องมินิ reissue นะคะ ใบเล็กๆเนาะตัวเองแล้วเนี่ยมีสองสองห้านะคะคิดว่าเขาน่ารักเลยนะตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเป็น Gold Hardware นะคะ เดี๋ยว จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะวันหลังอาจจะเทียบกับน้อง reissue สองสองห้าที่มีอยู่แล้วด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือแบบสะพาย crossbody นะคะ น่ารักดี รกนิดหนึ่ง รกนิดหนึ่งนะ แล้วก็นี่เป็นแบบสะพายแบบ สะพายข้างนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ ในอนาคตนะคะ